การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน สายงานบริหารสถานศึกษา นายวุฒิศักดิ์ชัยวาน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหัวหนอง ตั้งแต่วันที่ 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2559 โรงเรียนบ้านหัวหนอง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่เลขที่ 121 หมู่ที่ 3 ตำบลโนนทองอิน อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานี มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 114 คน มีบุคลากรทั้งหมด 11 คน แบ่งเป็นผู้บริหาร 1 คน ข้าราชการ 6 คน พนักงานราชการ 1 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน ครูธุรการ 1 คน และนักการภารโรง 1 คน การดำเนินงานตามตัวชี้วัด และการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน สายงานบริหารสถานศึกษา แบ่งตามตัวชี้วัดดังนี้ มีการจัดทำและดำเนินการตามระบบประกันคุณภาพอย่างต่อเนื่อง และมีผลการดำเนินงานที่ชัดเจน และนำผลการประเมินนั้นไปใช้พัฒนาคุณภาพสถานศึกษาตามมาตรฐานของการประกันคุณภาพ มีวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบาย และแผนกลยุทธ์สำหรับสถานศึกษาที่เป็นปัจจุบัน ซึ่งมีความสอดคล้องและเหมาะสมกับสภาพบริบทของสถานศึกษา และผลการดำเนินการสำเร็จตามแผนกลยุทธ์ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับครู บุคลากรในสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม โดยการมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา มีการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด เพื่อพัฒนาหลักสูตรให้สอดคล้องกับความต้องการ ความจำเป็นของสถานศึกษา มีการบูรณาการ คุณธรรมและจริยธรรม ค่านิยม ตลอดจนการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ และมีผลการนำไปจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษาได้จริง ส่งเสริม สนับสนุน และจัดให้มีหน่วยการเรียนรู้ การออกแบบการเรียนรู้ และแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกัน และมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่มีองค์ประกอบครบถ้วน ตามรูปแบบที่ส่วนราชการ หรือหน่วยงานการศึกษากำหนด มีการเน้นกิจกรรมการเรียนรู้แบบปฏิบัติ โดยมีสื่อ นวัตกรรม และแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมกับเนื้อหา สาระ และกิจกรรมการเรียนรู้ โดยนำไปปฏิบัติการสอนจริง และมีบันทึกหลังการสอน มีแผนการนิเทศตามระบบการนิเทศการจัดการเรียนรู้ และดำเนินการนิเทศการจัดการเรียนรู้ตามแผนที่กำหนด นำผลการนิเทศไปแก้ปัญหาหรือพัฒนาการจัดการเรียนรู้ มีการติดตามการประเมินผล ปรับปรุง แก้ไข และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีระบบการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย และมีการประเมินตามสภาพจริง โดยดำเนินการตามระบบที่กำหนด และสอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ กิจกรรมการเรียนรู้ และผลการเรียนรู้ของผู้เรียน มีระบบการจัดหาการให้บริการ และการจัดเก็บเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้ โดยมีการติดตาม ประเมินผล การบริหารจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศ และนำผลการประเมินดังกล่าว มาปรับปรุง แก้ไข พัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลยิ่งขึ้น มีระบบและการดำเนินการตามระบบการจัดการงบประมาณ การเงินและสินทรัพย์ที่ถูกต้องตามกฎหมาย ระเบียบ แบบแผนทางราชการ มีความโปร่งใสและตรวจสอบได้ เป็นปัจจุบัน ตลอดจนการนำเทคโนโลยีมาใช้ การบริหารจัดการอย่างเหมาะสม และสามารถสนับสนุนการบริหารจัดการสถานศึกษาได้เป็นอย่างดี มีการวิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อจัดทำแผนอัตรากำลังของสถานศึกษา มีการกำหนดมาตรฐาน ภาระงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ในสถานศึกษา มีแผนการสรรหา การพัฒนาความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะของบุคคล ให้เหมาะสมกับมาตรฐาน ภาระงาน มีการบริหารจัดการอาคารสถานที่ ใช้ประโยชน์สูงสุด เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา จัดสภาพแวดล้อมทางด้านกายภาพ ทางวิชาการ และทางธรรมชาติ ที่มีความปลอดภัย ถูกต้องตามหลักสุขลักษณะ เสริมสร้างบรรยากาศให้ผู้เรียน และบุคลากรในสถานศึกษาอยู่อย่างมีความสุข และเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดให้มีข้อมูลสารสนเทศที่สมบูรณ์ครบถ้วน เป็นปัจจุบัน เพื่อส่งเสริม สนับสนุน ให้ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนทุกขั้นตอน ให้เหมาะสมกับสภาพบริบทของสถานศึกษา มีแผนและดำเนินการตามแผนพัฒนาตนเอง ให้มีความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะบุคคล เหมาะสมกับตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาที่ดี ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้บริหารสถานศึกษาอื่น ผู้เรียน ครู ผู้ปกครอง และประชาชนทั่วไป เสริมสร้างชุมชนทางด้านการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ในสถานศึกษา มีผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ด้วยการเรียนรู้จากการปฏิบัติงานที่มีผลต่อผู้เรียน งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย
ด้านสถานศึกษาในระดับกลุ่มโรงเรียน โรงเรียนบ้านหัวหนอง เป็นสนามสอบ RT และเป็นสนามสอบ NT ประจำตำบลโนนทองอิน มีนักเรียนมาสอบที่โรงเรียนบ้านหัวหนองทั้ง 4 โรงเรียน คำสั่งที่ได้รับมอบหมายจากกลุ่มโรงเรียน ได้รับมอบหมายเป็นคณะกรรมการกลุ่ม ตำแหน่งผู้ช่วยเลขานุการกลุ่มกู่แก้ว เป็นคณะกรรมการบริหารโรงเรียนขนาดเล็ก ตำแหน่งเลขานุการโรงเรียนขนาดเล็กกลุ่มกู่แก้ว ได้รับแต่งตั้งเป็นประธานหน่วยการสอบ RT ได้รับแต่งตั้งเป็นประธานหน่วยสอบ NT ได้รับแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการกลางในการสอบโอเน็ต คำสั่งที่ได้รับมอบหมายจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา อุดรธานีเขต 3 ได้รับแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษา ได้รับแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการบริหารโรงเรียนขนาดเล็กของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3
ผลงานที่ภาคภูมิใจ โรงเรียนบ้านหัวหนอง ได้รับการประเมินสำนักงานรับรองมาตรฐาน การประเมินคุณภาพการศึกษารอบที่ 3 ในปีพุทธศักราช 2554 ผ่านการประเมินมาตรฐานการศึกษา สถานศึกษา เศรษฐกิจพอเพียง 2559 ผ่านการประเมินคุณภาพมาตรฐาน กิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ปีการศึกษา 2561 ถึง 2563 ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ในปีพุทธศักราช 2562 ผู้เรียนมีผลประเมินคุณภาพ NT ที่ได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน ในปีการศึกษา 2562 มีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT คะแนนเฉลี่ยร้อยละสูงกว่าระดับประเทศ ในปีการศึกษา 2562 ได้ผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ หรือ ITA ในระดับ A นายวุฒิศักดิ์ชัยวาน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหัวหนอง มีความซื่อสัตย์ สุจริต ปฏิบัติตามระเบียบ กฎหมาย นโยบาย คำสั่งของผู้บังคับบัญชา มีความวิริยะอุตสาหะ ตรงต่อเวลาและอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ มีจิตสำนึกที่ดี มุ่งบริการต่อกลุ่มเป้าหมาย ผู้รับบริการโดยไม่เลือกปฏิบัติ มีการรักษาคุณภาพมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพ มีการรักษาภาพลักษณ์และความสามัคคีในองค์กร ชุมชน และสังคม